กรณีการหลอกลวงครั้งนี้เป็นการหลอกลวงที่เกิดขึ้นกับคนดัง คุณชาลอตเธอเป็นดีกรีนางงามเนี่ยนะ
แล้วก็เป็นนักแสดงด้วยโด่งดังคู่กับคุณอิงฟ้า
เออ เธอ คือคู่กันกับคุณอิงฟ้าตลอดเวลานะคะ
อืม
ความโด่งดังของคุณชาลอตเนี่ยทำให้หลายๆคนก็จับจ้องทั้งการแสดงของเธอ
ครับ
ทั้งผลงานของเธอ แต่จู่ๆพอมาเป็นข่าวขึ้นมาหลายคนมีความเป็นห่วงค่ะว่าเอ๊ะตัวเธอเป็นยังไงบ้าง เรื่องราวมันเกิดขึ้นของการหลอกลวงเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว
ฮะ
แต่ว่าเธอยังไม่ได้ออกมาเปิดเผยต่อสาธารณะเพราะว่าจิตใจเธออะย่ำแย่มากเธอรู้สึกมีความกังวลหลังจากที่เธอโดนหลอกไปแล้ว
อยากให้คุณผู้ชมติดตามข่าวนี้หน่อยนะฮะเพราะว่าแก๊งมิจฉาชีพครั้งนี้เป็นแผนประทุษกรรมที่แบบมีขบวนการชัดเจน
ค่ะ เธอโดนหลอกไปได้สักระยะหนึ่งแต่พอวันนี้เธอมาเจอกับนักข่าวตั้งโต๊ะแถลงข่าวกันไปความกังวลความกลัวของเธอก็ยังอยู่นะแต่เธอก็มาเล่าให้ฟังแหละค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นคือตัวเธอเองเนี่ยเป็น
ครับ
อดีตรองอันดับห้าของ Miss Grand Thailand ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วเธอตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพเพราะว่ามิจฉาชีพไปใช้กลอุบายว่า เป็นตำรวจไซเบอร์ มาหลอกลวงเธอเธอสูญเงินไปกว่าสี่ล้านบาทนะคะ แล้วพอเธอมาเจอกับนักข่าวเธอก็ไม่ได้มาคนเดียวเธอมาพร้อมกับนี่เลยค่ะคุณณวัฒน์ อิสระไกรศีลประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท Miss Grand International จำกัดมหาชนเธอตอบข้อสงสัยทุกเรื่องเลยเธอก็เล่าย้อนความค่ะว่าเรื่องราวของเธอเกิดขึ้นสักประมาณห้าโมงเย็นของวันที่เจ็ดธันวาคมที่ผ่านมาค่ะตอนนั้นเธอกำลังจะขับรถ ไปที่ออฟฟิศของ Miss Grand International จะไปไลฟ์สด และระหว่างนั้นก็มีเบอร์แปลกโทรเข้ามาพอดีเลยซึ่งโดยปกติแล้วเธอไม่รับสายเบอร์แปลกนะคะแต่เพียงแต่ว่าวันนั้นมันช่างเป็นจังหวะเหมาะพอดีกับที่เธอเดินทางไปร้านประจำแห่งหนึ่งแล้วฝากเบอร์โทรศัพท์เอาไว้ที่ร้านเพราะว่าเธอต้องการจะขอใบกำกับภาษีเธอก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นร้านนั้นก็ได้ที่โทรมาหาเธอเธอเลยตัดสินใจรับโทรศัพท์ และพอรับสายเท่านั้นแหละค่ะปลายทางบอกเลยนะว่าปลายทางชื่ออะไรเป็นใครเป็นตำรวจยศอะไร และบอกว่าตัวเธอไปเกี่ยวข้องกับคดีการฟอกเงินของหุ้นสตาร์ค อ้างว่าตัวเธอได้ขายบัญชีธนาคารไปเป็นบัญชีม้าจำนวนเงิน ห้าหมื่น บาทให้กับนายศรัทธาซึ่งเป็นผู้บริหารของหุ้นสตาร์ค และเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้เอาไปใช้ฟอกเงินและมีการโอนเงินเข้าบัญชีถึงเดือนละ แปดแสน บาท หลังจากเธอได้ยินแบบนั้นเธอก็รีบไปสืบค้นข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเลยค่ะแล้วก็พบว่าหุ้นสตาร์ค มีคดีเกิดขึ้นจริงๆ
เป็นคดีใหญ่
เป็นคดีใหญ่ด้วย
ฮะ
ตอนนั้นเธอกังวลแล้วและเธอก็ไม่เคยถูกมิจฉาชีพโทรมาแบบนี้เธอก็เลยปักใจเชื่อเลยว่าต้องเป็นมิจฉาไม่ต้องเป็นต้องเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในคดีแน่ๆเลยเธอก็เลยแสดงความบริสุทธิ์ละค่ะด้วยการคุยกับปลายสายอย่างเปิดอกเลยค่ะ
คือปลายสายเนี่ยวิดีโอคอลเข้ามานะในชุดตำรวจนะ บอกว่าต้องนำหลักฐานทั้งภาพเสียงเพื่อนำไปใช้ในชั้นศาลพร้อมทั้งข่มขู่ว่าห้ามขยับไปไหน ให้อยู่กับที่และห้ามนำเรื่องนี้ไปบอกใครเพราะเป็นความลับของทางราชการไม่เช่นนั้นจะออกหมายจับเพื่อเข้าจับกุมทันทีซึ่งตอนนั้นคุณชาลอตบอกว่ายอมรับเลยว่ากลัวมาก ทั้งชื่อเสียงและกังวลว่าคนอื่นจะเดือดร้อนตนจึงยอมเชื่อและพยายามแสดงความบริสุทธิ์โดยให้ความร่วมมือกับปลายสายบอกชื่อนามสกุลเลขบัญชีธนาคารข้อมูลทุกอย่างเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งตรวจสอบโดยให้ตนเนี่ยโอนเงินในบัญชีทั้งหมดเพื่อทำการตรวจสอบ หากตรวจสอบแล้วไม่พบสิ่งปกติผิดปกติ จะทำการโอนคืนให้ภายใน สิบถึงสิบห้า นาที เมื่อได้ยินดังนั้นตนจึงโอนเงินทันทีครั้งแรกเป็นจำนวนเงินสองล้านบาทฮะ
เออและสิบห้านาทีผ่านไปก็ติดตามดูแล้วค่ะบอกว่าเอ๊ะเป็นยังไงและเดินดำเนินการไปถึงไหนแล้วอีกฝ่ายก็บอกเหมือนกันบอกว่ากำลังประชุมอยู่ พอเที่ยงคืนคนที่อ้างว่าเป็นผู้การวิดีโอคอลเข้ามาอีกค่ะบอกว่าทำการตรวจสอบยอดเงินแรกแล้วนะที่เป็นสองล้านบาทที่เธอโอนไปค่ะพบว่า เรียบร้อยดี ถ้าแบบนั้นโอนยอดเงินที่เหลือเข้ามาเลย และเดี๋ยวจะได้ตรวจสอบกันต่อเธอก็เลยโอนไปอีกสองล้านแบ่งเป็นสองครั้งครั้งหนึ่งห้าแสนอีกครั้งหนึ่งหนึ่งล้านห้าพยายามจะโอนไปที่เธอโอนไปครั้งละสองล้านเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าตัวเธอเนี่ยธนาคารมีลิมิตให้โอนได้วันละสองล้านเธอก็เลยโอนไปสองวันเท่ากับว่าวันละสองล้านก็เป็นสี่ล้านจากนั้นมีความพยายามจะชักจูงต่อค่ะด้วยความกลัวเธอถือสายคุยกันแบบนั้นนะคะอย่างที่บอกเที่ยงคืนคุยไปเรื่อยๆคุยไปคุยมาเก้าโมงเช้าเลยนะคะ
อืม
จนกระทั่งเก้าโมงเช้าเริ่มเอะใจแล้วว่า น่าจะเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า ก็เลยติดต่อเลขาส่วนตัวให้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วเริ่มจะตะล่อมกับอีกฝั่งหนึ่งแล้วว่างั้นอีกฝั่งหนึ่งก็ลองเปิดกล้องกันดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเธอหวังจะเอาการเปิดกล้องอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมาเป็นหลักฐานมาเป็นข้อมูลแต่เธอกลับถูกอีกฝ่ายหนึ่งที่เป็นมิจฉาชีพข่มขู่กลับมาบอกว่าอ้าวมาสั่งให้เปิดกล้องแบบนี้คุณจะมาขู่เจ้าหน้าที่เหรอ
เดี๋ยวเรามีบรรยากาศช่วงนั้นนะฮะเขาอัดคลิปเอาไว้คือคุณณวัฒน์เนี่ยจะเปิดเสียงในระหว่างที่เกิดการสื่อสารระหว่างแก๊งมิจฉาชีพกับคุณชาลอตนะฮะเดี๋ยวไปฟังเสียงช่วงนี้นะฮะ
ทั้งตัวแล้วพี่มัน
ทั้งหมดทั้งชีวิตของเราถูกต้องไหม น้องชาลอตฟังพี่นะ อ่าในส่วนเนี้ยแต่พี่นะครับเราอย่ามองพี่ว่าเป็นในส่วนของทางเจ้าที่อยากให้ผมว่าเป็นพี่ในส่วนของการให้การปรึกษาเราเนาะเข้าใจไหมครับให้เรามองข้ามในส่วนตำแหน่งหน้าที่การงานตรงนี้ออกไปก่อนเข้าใจไหมครับ เมื่อผมถอดชุดผมเองก็เป็นบุคคลธรรมดาเนาะ ก็คือนะครับในส่วนตรงนี้นะครับอ่าผมสอน
จิตวิทยาเท่านั้นเองฮะ
แทนตัวเองว่าพี่ละกันหนึ่งน้องชาลอต พี่จะแจ้งอะไรให้เราได้รับรู้รับทราบ ในการตรวจสอบในคดีการฟอกเงินเหล่านี้เนาะในการตรวจสอบทั้งหมดมันต้องมีการเปรียบเทียบในส่วนของทรัพย์สินและสินทรัพย์ทั้งหมดแต่มันขึ้นอยู่กับดุลพินิจของทางเจ้าพนักงานเข้าใจไหมครับ
ไม่คือพี่คือพี่เขาแจ้งว่า
อันนี้คือข้อแรกนะ
จะไม่ทำจะไม่ทำการโอนถ่ายกลับมาให้ถ้ายังไม่ได้ยอดทั้งถ้าในบัญชียังไม่เหลือศูนย์บาท
อ่ะ
แต่หนูพูดตรงๆว่าหนูเองก็ไม่กล้าที่จะโอนเพราะไม่งั้น
น้องชาลอต ไม่กล้าที่จะมีการถ่ายเทมาเพราะว่ามันเป็นเงินก้อนสุดท้ายของทางด้านตัวเราถูกต้องไหม น้องชาลอต เงินก้อนสุดท้ายของเราในส่วนนี้ ที่พี่มีการแจ้งคือเหลือเท่าไหร่สองล้านกว่าบาทถูกต้องไหม เอา ถ้าเรานะครับยืนยันว่าเราบริสุทธิ์ใจจริงนะน้องชาลอตตั้งใจฟังพี่เข้าใจไหม
อืม
เจอแบบนี้เข้าไปค่ะเธอตัดสินใจแบบนี้เลยเข้าแจ้งความกับสน.สุทธิสาร แล้วตอนนั้นเองก็มีการตรวจสอบกันแล้วก็ขอให้อายัดบัญชีเบื้องต้นเอาไว้ก่อนเพราะว่าคิดแล้วแหละว่าน่าจะถูกมิจฉาชีพหลอกลวงนะคะในขณะเดียวกันเธอยอมรับว่าตอนนี้เธอกลัวมากนะ ถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงอะไรเสียงที่เป็นเสียงโทรศัพท์เนี่ยไม่กล้ารับสายอีกเลยแล้วก็มองว่าเหตุผลที่เธอยอมเนี่ย โอนเงินไปให้เพราะเธอต้องการแสดงความบริสุทธิ์ของตัวเธอเธอไม่ได้มีเจตนาอื่นเลยสิ่งที่กำลังหลงเชื่ออยู่ขนาดนี้ก็เพื่อต้องการจะแสดงว่าตัวเองเนี่ย เป็นคนที่ไม่เคยทำเรื่องทุจริตแบบนั้น
เธอน่าสงสารมากนะ เธอยอมรับต่อหน้าสื่อมวลชนเลยว่า เธอเนี่ย เป็นโรคแพนิค
อืม
แล้วตอนนี้ก็คืออยู่ในระหว่างรักษา โรคแพนิคอยู่ ที่กำลังทำเนี่ย แล้วก็ทำให้หลงผิดเชื่อมิจฉาชีพ เพราะว่าตัวเองอะแพนิคอ่ะฟังเสียงคุณชาลอตแล้วก็บอสณวัฒน์นะฮะ อธิบายถึงแก๊งมิจฉาชีพนี้ฮะ
แล้วเขาก็มีการบังคับว่าห้ามวางสายค่ะ ถ้าวางสายเมื่อไหร่จะทำการส่งตำรวจเจ้าหน้าที่มาจับกุมฝากขังทันที ซึ่งเราก็ยอมรับว่ากลัวบวกกับแพนิคด้วยก็เลยทำอะไรไม่ถูกก็เลยทำตามในสิ่งที่เขาแจ้งมา คือเรานึกว่าเป็นความจริงค่ะ ก็เลยเออบอกข้อมูลต่างๆ แล้วก็ ทำให้เขาเชื่อว่าเราคือผู้บริสุทธิ์จริง ๆ ก็เลยไม่ได้นึกถึงว่าคือมิจฉาชีพ เพราะเราเองก็เคยเจอมิจฉาชีพแต่ไม่ได้มาในรูปแบบนี้เหมือนกัน
ยอดต่อไปที่เรา
และอีกสองล้าน อีกสองล้านคือตอนเที่ยงคืนค่ะ คือตอนประมาณหนึ่งทุ่มกว่าๆสองทุ่มเนี่ยคือจากที่วิดีโอคอลไปเนี่ยก็ยาวค่ะ ก็ไม่ได้คุยกันยี่สิบสี่หมายถึงว่าไม่ได้คุยกันตลอดเวลา ก็คือจะมีเป็นระยะเขาก็จะสอบถามว่าเออมีเคยมีคดีไหมมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรยังไงไหมเขาก็บอกอ๋อไม่มีค่ะไม่เคยมีเลยจนกระทั่งเที่ยงคืนเขาก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวผู้การเนี่ยเขาจะพักตอนเที่ยงคืนถึงเที่ยงคืนครึ่งนะการประชุมจะพัก พอพักเสร็จปุ๊บเขาก็ออกมา เปิดกล้องกับหนูเหมือนเดิมค่ะแล้วก็บอกว่าโอเคเราตรวจสอบยอดแล้ว
สุดยอด
หนูสามารถโอนยอดต่อไปให้เราตรวจสอบได้เลยหนูก็ทำการโอนไปเพิ่มอีกสองล้าน
ตอนวิดีโอตอนวิดีโอ
สองล้านนี่โอนสองรอบไหม
เป็นห้าแสนรอบหนึ่งตอนเที่ยงคืนสิบสอง
ติดติดกัน
แล้วก็เที่ยงคืนสิบห้าอีกอีกล้าน
ล้านห้า
อันนี้คือยอดที่เขาเรียกมาเลยว่าต้องสี่ล้าน
จริงๆเขาจะเอาหมดบัญชีเลยค่ะ
จะเอาหมดบัญชีเลย
ใช่
เขาไม่ได้เรียกเป็นเงินเข้าอีกไง
แต่ว่าเพราะว่าทางทางธนาคารหนูสามารถโอนได้แค่สองล้านต่อวัน วันที่เจ็ดเลยโอนได้แค่สองล้านแล้วก็พอเลยเที่ยงคืนไปอีกวันหนึ่งแล้วเขาถึงมาเอาเพิ่ม
ข้ามเที่ยงคืน เพราะมันข้ามวันไงฮะ
ก็เลยมันสิ้นสุดได้แค่สองล้านมันก็เลยจบที่สี่ก็มันคือความกลัวที่ที่ณตอนนั้นคืออยู่คนเดียวด้วยแล้วก็ เราคือหนึ่งคือเรากลัวว่าถ้ามันมีออกหมายจับมาเนี่ยแล้วไม่ใช่ความจริงหนึ่งคือหนูเสื่อมเสียชื่อเสียงแน่นอนอยู่แล้วต่อให้มันจะจริงหรือไม่จริงยังไง
อย่าเชื่อคำขู่
อืมสังคมก็ต้องมองว่าเอ้ยมีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลย ตัดปัญหาด้วยการยอมที่จะยินดีให้ความร่วมมือกับทางนั้นไป
เราคุยไปร้องไห้ไป
ณตอนนั้นใช่ค่ะ แต่ก็พยายามดึงสติกลับมาว่าโอเคแค่ให้เอ่อแค่ให้ปากคำที่ถูกต้องความเป็นจริงแค่นั้นยังไงบริสุทธิ์เราก็ได้เงินคืนอยู่แล้วถ้ามันคือตำรวจจริงๆมีมีเบอร์แปลกโทรมาหาหนูเยอะมากแต่ว่าตัวหนูก็ไม่กล้ารับค่ะเพราะว่าเพิ่งเจอเหตุการณ์นี้มาก็เลยส่งต่อไปให้กับทาง น้องเลขาหนูให้เป็นคนโทรกลับไปว่ามาจากไหนกันแน่แล้วก็ถ้าเป็นตำรวจจริงๆก็คือมีติดต่อมาบ้างแล้วค่ะมีคืบหน้ามาแล้วด้วยแต่ว่าเดี๋ยวมีประชุมหลังจากนี้ค่ะ
จะมีการเปลี่ยนเบอร์หรืออะไรอย่างงี้บ้างไหม
มีค่ะมีมีต้องต้องเปลี่ยนค่ะต้อง
ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เอาเป็นว่า สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนมากแล้วก็บอกกับลูกน้องตลอดแต่ไม่เป็นไรพลาดไปแล้วเราก็ไม่ได้ว่ากัน นะครับก็คือ ข้าราชการและตำรวจไม่มีการทำคดีออนไลน์ไม่ว่าจะใช้เทคโนโลยีแบบใดก็ตาม เอส เอ็ม เอส โทรศัพท์ ไลน์ และวิดีโอตำรวจทุกแผนกในประเทศไทยทหารหรือนะครับหน่วยงานเกี่ยวข้องกับการเงินกระทรวงการคลังสรรพากรไม่มีใครทำงานด้วยระบบนี้เด็ดขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครได้ฟังและได้ดูเคสของ ชาลอตไปเนี่ยอยากจะย้ำเลยว่า มันคือการหลอกลวงล้านเปอร์เซ็นต์ทุกครั้งที่ได้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น นะฮะเพราะฉะนั้นคุณอย่าไปตกหลุมเขาอีกเด็ดขาดเพื่อให้เขาไม่ได้ ได้คืบเอาศอกไปเรื่อยๆ
ด้านพลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญนะฮะรองผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์เนี่ยก็เปิดเผยว่า ก็จะเข้ารวบรวมเอกสารหลักฐานจากทางผู้เสียหายแล้วก็จะโอนคดีจากสน.สุทธิสารสน.สุทธิสารเนี่ยไปยังที่ตำรวจไซเบอร์นะฮะฟังเสียงของท่านรองผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนทาง ไซเบอร์นะฮะตำรวจไซเบอร์ฮะ
วันนี้จะให้พนักงานสอบสวนของสน.สุทธิสารเนี่ยให้ลงในระบบของไทยโพลิสออนไลน์นะครับแล้วของตำรวจไซเบอร์เนี่ยจะรับไปดำเนินการเอง ตั้งแต่หกโมงเย็นวันนี้นะครับแล้วก็ทำการสืบสวนก็น่าจะเสร็จสิ้นเราเอาฝ่ายสืบสวนและสอบสวนมารับข้อมูลเบื้องต้นสำหรับเพื่อทำการสืบสวนเลยนะครับคาดว่าภายในหนึ่งอาทิตย์ก็จะมีผลความคืบหน้าหรืออาจจะเร็วกว่านั้นนะครับซึ่งวันนี้ก็ได้รายงานให้คุณณวัฒน์และก็คุณชาลอตไปแล้วนะครับว่าสุดท้ายเส้นทางการเงินเนี่ยไปอยู่ที่ไหนใครเป็นผู้ได้รับผลประโยชน์ ก็คดีนี้ไม่ซับซ้อนนะครับแล้วก็ไม่เหมือนในเคสอื่นๆซึ่งโอนไปบัญชีหนึ่งบัญชีสองบัญชีสามบัญชีสี่หรือหายไปเลยนะครับแต่เคสนี้โอนเข้าบัญชีแรกแล้วเข้าสู่ สถาบันการเงิน เลยนะครับก็ถือว่าเป็นที่น่าสนใจนะครับซึ่งเรากำลังดูว่าผู้ได้รับผลประโยชน์นั้นเป็นใครนะครับซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าทำไปเยอะแล้วเพราะว่าเราเพิ่งรับข้อมูลเมื่อตอนเกือบบ่ายโมงก่อนทางนี้แถลงนะครับแต่ว่าเราก็ทำการบ้านมาก่อนซึ่งก็ชี้แจงคุณชาลอตและคุณณวัฒน์เป็นที่พอใจแล้วครับ ก็มีโอกาสตามตัวได้อยู่แล้วครับ อยู่อยู่อยู่ในไทยนะครับเบื้องต้นนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยหลังจากที่สถาบันการเงินแล้วเนี่ยออกไปไหนเนี่ยเราอยู่ระหว่างการขอเส้นเงินนั้นมานะครับก็เชื่อว่าภายในวันพรุ่งนี้น่าจะรับทราบแล้วครับ
อืม
ย้ำคุณผู้ชมกันอีกทีหนึ่งนะคะถ้าเกิดใครถูกหลอกลวงลักษณะนี้หรือว่าถูกหลอกลวงในกรณีไหนก็แล้วแต่สามารถโทรไปที่ เอ โอ ซี เบอร์โทรศัพท์สายตรงนะคะหนึ่งสี่สี่หนึ่งได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะคะ
ครับเทคนิคง่ายๆนะฮะเบอร์แปลกมาเนี่ยไม่ต้องรับ
อืม
โทรกลับเพราะ call center มีแต่ภาคส่ง
อืม
ไม่มีภาครับอันนี้คือเบื้องต้นนะแต่บางกรณีอาจจะเกิดขึ้นแต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยคือไม่มีภาครับ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ติดตามรายการของเรารับรองรู้แน่นอนว่า
ครับ
อะไรมั่งที่เป็นการหลอกลวงกันนะคะ